สวัสดีค่ะมาพบกับน้องพนารายค่ะ มาติดตามดูนางตอนเช้านะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็เดินออกกำลังกายนะคะ คุณน้องแห้งนะคะ
อ่า พูดพูด พูดนะ พูด อ้าว พูด
มาเดินมาลูกเดินออกมา เดินมาเรื่อยๆเดินออกกำลังกายค่ะ
เดินไปเรื่อยๆ อืม แม่ อย่างฮะ จะเล่นน้ำ
ทำอะไร เดินออกกำลังกาย
จะขึ้นรถ
จะขึ้นซาเล้ง
จะขึ้นรถซาเล้ง
จะขึ้นซาเล้งอูแล้วอ่ะเอาขึ้นซาเล้งอูเลย
โอ้ยเลี้ยง เลี้ยงมาอีกอู้
โอ้วันนี้มีเยอะเนาะ
เอ้ยเลี้ยงมาเลี้ยงวัวอีก ไป ไปเลย จะไปตาม
มา มาทางนี้อย่างนั้นมาทางนี้ อ่ะ เดินรอบๆนี่แหละ
ค่อย
ระวังเด้อตานี่นี่
เฮ้ยมันบ่เป็นหยังหรอก ถ้ามันสีนี่ปุ๊บเจ้าหันปั๊บค่อยโป๊ะปั๊บ เอา
ถ้ามันเอ่ยหมดก็หมดกระบาลเนาะ
เอา
มาทางนี้มาทางนี้
ค่อยๆเอา
มาทางนี้ มาทางนี้ มามา เดินตามป่าตามเขานี่แหละมาเดินมา
ไม่อยาก
เดินให้มัน ให้มันลึง ให้มันแก่น
โอ้ย อืม เสียวเอาเอา เป็น เอา
มีตะปูแถวนี้บ่
เสียวดาบ
เที่ยวดาก มาหาพี่โพ
เอา
มาหาพี่โพแล้ว มาสวัสดีจ้าพี่โพก่อน
เดี๋ยวห้องให้ห้อง เอา
มาเล่นมาเที่ยวค่ะ วันนี้มาพบกับพี่โพนะคะ กินต้นกล้วยต้นไผ่เป็นไหมนี่ วันนี้ก็ได้มาพบกับพี่โพแหละเห็นพี่โพไหม เห็นพี่โพไหม พ่อพานพี่โพมาแล้วมาจากเกี่ยวหญ้าแล้ว น้องเห็นพี่โพแล้วนะคะ
ห้องมา
เห็นพี่โพทองไหม
มามา โอ้ยเยอะ ทำไม
ไปเดินไปเรื่อย พี่โพทอง วันละนิดวันละหน่อย ต้นกล้วยสวยนะคะ นี่ก็เป็นป่าหญ้าสวยมากๆเลยนะคะแม่แม่จ้า
ตั้งที่
ค่ะน้องเดินนะคะ มาโนมาเดินมา เดินมาเรื่อยๆ
แน่ลิ้นแล้ว
เอาอะไรขึ้นบนหลัง
ขันดิ
ตกลุบเด้อนี่ตกลุบเด้อ มามามาเข้าบ้านเรามา เข้าบ้านเราดีกว่ามา มาพักผ่อนได้แล้ว มาลูกมา
อะไรอีก
ก็มาทางนี้เหรอเนาะ
ไปอีก ไปที่อะไร
พันอะไรมันนี่สงสัยพ่อเอง
เอ้า
ยายสงสัยพ่อเองนะวันนี้
สงสัยอย่าง ว่าตัวทิพย์ตัวเด่นหลายเนี่ย เอ้า
มามา มาเร็วมาเร็ว
เดิน
มาเข้าบ้านเราเร็ว
เอ้า
ฝากน้องด้วยนะคะแม่แม่ๆจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องพนาลายแม่ไข่มุกของเราด้วยนะคะ
เอ้า
ไปลูกไป
เดิน มา
คุณตาอาน้องไปมาแล้วนะคะ ก็คลิปวันนี้ฝากไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะวันหน้าก็ติดตามชมน้องพนาลายใหม่นะคะ สวัสดีจ้า